Welcome back to LWC Super Champ. Our second fight this evening is a 5-round matchup at 145 pounds. Introducing our first fighter here. He is from the blue corner, 28 years of age, standing 168 centimeters tall, with a fight record of 39 fights, 23 wins. Please put your hands together for Tofik Abdullayev from Georgia. และนักชกจากมุมแดงครับอายุ 18 ปีจากภูเก็ตประเทศไทย สูง 177 เซนติเมตรชกมาแล้ว 45 ไฟต์ชนะ 36 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเพชรกรุณสิงห์ป่าตอง from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณอมรชัยวิสุงเร
คู่ที่2นะครับ เป็นการชกในพิกัด 145 ปอนด์กำหนด 5 ยกครับ ไอ้หนูจากเมืองกระทู้ครับเพชรกรณสิงห์ป่าตองวันนี้เจอกับ เสือร้ายจากจอร์เจียโทฟิกอับดุลลาเยฟ
นักสู้วัย 18 ปีนะครับทางด้านของเพชรกรุณสรวิทย์นวลแก้วครับ ลูกศิษย์ของท่านผอ.สนิทรอดเซนนะครับ177 45 ชนะ36แพ้9นะครับ ในทีมงานของสิงห์ป่าตองส่งเข้าประกวดครับแหมถือว่าเป็นดาวรุ่งดาวโรจน์ครับ ห่างหายไปจากเวทีพอสมควรครับแต่ว่ายังหายใจอยู่ที่ป่าตองภูเก็ตนะครับ อยู่ในทีมงานของโปรโมเตอร์ครับคุณสมนึกพัฒบุรี อ่ะนี่เป็นคู่ที่2ครับคู่แรกแหม ยังติดตาตึงใจครับลูกหวดก้านคอของสาวสหรัฐอเมริกาสวยงามจริงๆครับ
คู่ชกของเพชรกรณวันนี้ครับมาจากประเทศจอร์เจียครับโทฟิกอับดุลลาเยฟ วัย 28 ปีสูง 168 เซนติเมตรครับในทีมของไทเกอร์มวยไทย ต้อง ขอบคุณพลตรีสัจจาสุขสุเมธนะครับนายสนามมวยเวทีลุมพินีคนปัจจุบันด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของ ความสะดวกที่สนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้นะครับ
ก็ติดตามกันได้ครับแฟนๆครับทางช่อง8กดหมายเลข27นะครับทุกวันเสาร์ครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับมีให้ชมทั้งหมด9คู่ต่อวันนะครับ ทุกวันเสาร์ครับมีทั้ง3ยก5ยกมีทั้งชายทั้งหญิงแล้วก็มีมวยรอบ เรียนย้ำนะครับ26นะครับแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ไปเจอกันที่เซ็นทรัลจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทีมงานทั้งหมดจะยกกองไปที่นั่งนะครับให้แฟนๆได้ชมกัน ชมแบบชมฟรีๆครับศิลปะการต่อสู้คุณมารุตพูดถึงวันที่26เรียกน้ำย่อยใช่หน่อยครับเรื่องของคู่มวยครับเชิญครับ
ก็มีทั้งเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับมีก้าวหน้าสจต้งประจีนมีนนทชัยจิตเมืองนนท์มีวิกเตอร์ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ แล้วก็มวยดาวรุ่งท้องถิ่นอีกมากมายนะครับอย่าลืมนะครับลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาชมฟรีครับงานนี้ไปดูกันเยอะๆเลยครับ
เชื่อว่าชาวต่างชาติต้องล้นหลามแน่นะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามีทั้งมวยไทย3ยกมวย5ยกมวยไทยปะทะต่างชาตินะครับ ข้อสำคัญนะครับเปิดให้ชมฟรีนะครับ ไม่มีการจำหน่ายบัตร อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับอาจจะมีพวกมิจฉาชีพ คิดไม่ดีไม่ร้ายกับวงการมวยครับไปทำบัตรจี้บัตรการกุศลไม่มีนะครับเรียนย้ำว่าชมฟรีครับ26 มีนาครับที่เซ็นทรัลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
วันนี้นะครับทุกคู่ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ นี่ครับลีลาไหว้ครูของเพชรกรนสิงห์ป่าตองนะครับไอ้หนูจากจังหวัดกระทู้ครับ นักเรียนจากโรงเรียนกระทู้วิทยา
ติดตามนะครับ กรรมการอมรชัยครับทำหน้าที่คู่แรกก้านคอไปแล้วนะครับสาว USA เตะสาวอิหร่านครับหลับยกแรกนะครับ เดี๋ยวดูคู่นี้ครับ กำหนดไว้5ยกนะครับ จะใช้บริการครบหรือเปล่า
ขอบคุณ M150 นะครับ ขอบคุณบริษัทเมตาพาร์จำกัด Metaverse Builder and GameFi Developer ครับ ครบเครื่องเรื่องทองคำเขียว Golden Leaf Thailand เงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม SCBX ทวิน Special อุปกรณ์มวยทวินมาตรฐานระดับโลกและแอนเตอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับ
ขอบคุณนายห้างวินัยวีรพุชงครับแจ็คพอตแตกไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับสีสันครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยณรายมันเสียนหรือว่าเตะก้านคอนั่นแหละครับ อันเดียวกันครับ ลูกเตะก็มีหลากหลายนะครับ ติดตามได้ที่นี่ครับอรรถรสจะเป็นไปอีกในรูปแบบหนึ่งครับเป็นเรื่องของเกมการต่อสู้ล้วนๆครับ จะ3ยก5ยกไม่มีเต้นตะลิดติดชึ่งครับเพราะว่ากรรมการเรียกนักมวยมาคุยโปรโมเตอร์เรียกนักมวยมาคุย เรื่องของกฎเกณฑ์การต่อสู้ครับเอาครับ นอกจาก Global House แล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษมอบให้จากแอนตาซินเมื่อสักครู่แจ็คพอตแตกไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูคู่นี้ครับ ดูครับเป้งมานี่ใส่เลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ถ้าเป็นยาข้างขวดก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะครับรู้หน้าที่ดีอยู่แล้วครับ
เป็นฝ่ายเดินควบเข้าหาเลยนะครับโทฟิกอับดุลลาเยฟจากจอร์เจียครับ
ครับ แล้วปฏิฐานแบบนี้เราวางกันแต่วันแรกนาทีแรกครับ ที่ร่วมกับทางช่อง8นะครับ เรตติ้งไม่แปลกครับที่อยู่ระดับแถวหน้าของประเทศไทยนะครับ สร้างความสนุกให้กับแฟนๆครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายครับดูแล้วไม่รำคาญหูรำคาญตาแล้วครับดูอาวุธมวยไทยครับ ดูพัฒนาการแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาล้วนๆครับ ออกได้ต้องออกครับ
มวย5ยกนี้อย่าลืมนะครับว่าเราเตรียมไว้รองรับในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสหน้านะครับอีกไม่เกินเดือน2เดือนนี้แหละครับ
ครับ
รับรองว่าจะมีการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในรายการของ LWC Super Champ แน่นอน
ครับ เป็นแชมป์ลุมพินีก็สามารถเดินทางไปป้องกันต่างประเทศได้นะครับ หลายๆประเทศก็เชิญนักมวยไทยไปนะครับ ไปชิงแชมป์ถึงประเทศของเขา เพราะฉะนั้นเรื่องโครงสร้างหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการเวทเทรนนิ่งต้องมาเต็มแล้วนะครับ จะอาศัยประสบการณ์อย่างเดียวนี่ช่วยไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเกมการต่อสู้ทางช่อง8ไม่มีทรงมวยครับพูดง่ายๆครับมีแต่อาวุธนะครับ
ยังเตะไม่เข้านะครับเพชรกรนครับเมื่อสักครู่นี้โดนแข้งซ้ายของโทฟิกไปทีหนึ่ง
ลูกศิษย์ของท่านผอ.สนิทรอดเส้นนะครับ จากกระทู้วิทยา
โอ้โหหัวต้นขาครับ เพชรกรนนี่ส่วนใหญ่นี่ชกในรูปแบบของ3ยกนะครับ เพราะฉะนั้น5ยกนี้ต้องบริหารระบบการจัดการให้ดีครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบการหายใจเรื่องของการออกอาวุธนะครับ
ที่แน่ๆร่างกายต้องฟิต 1,000,000%ครับนี่ครับขวดเข้าไปชายโครง
โอ้โห เป็นมวยประเภทอาวุธหนักอยู่แล้วนะครับสำหรับเพชรกรนสิงห์ป่าตอง
แม่มาเที่ยวนี้นี่รูปร่างโครงสร้างหนาใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ145ครับ ครับค่อยๆสาดไปเรื่อยๆครับ บริหารจัดการให้ดีครับ บริหารกำลังบริหาร การหายใจ อาวุธก็ต้องมาครับไม่ใช่ว่าเต้นกันอย่างเดียวครับ อาวุธก็ต้องออกด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับเราจะเห็นเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกนาทีแรกครับ
โอ้โห
อาจจะไม่ถึงกับที 1,000,000% ครับแต่ว่ามาเรื่อยๆนะครับ เร่งได้เร่งครับทำได้ทำครับฉายได้ต้องฉายครับ นี่ครับใช้กรรมการรุ่นใหม่ๆนะครับหมดยกที่1พักชมโฆษณาสวยๆครับ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับกับศึก LWC Super Champ ลุมพินี World Championship นะครับ พบกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์นะครับ 18 นาฬิกาครับถ่ายทอดสดที่นี่ครับช่อง 8 กดเลข 27 King of Fighting Sport ดูภาพช้ากันครับ แหมไปติดท่อนแขนนะครับแข้งขวาของเพชรกรนเลยโดนหวดฟรีไปทีหนึ่ง นี่ครับหวดไปเบาๆครับทักทายกันไปก่อนครับในยกแรก คู่นี้ดูกันยาวๆครับกำหนด 5 ยก โอ้โหลูกนี้เตะสูงครับ
มาเตะยัดท่อนแขนเข้าไปนะครับ เอาครับเดี๋ยวดูครับจะใช้บริการครบ5ยกหรือเปล่าครับ คู่แรกมวยหญิง import จากต่างประเทศน็อกโดยการเตะก้านคอคู่นี้ครับ ไทยกับ จอร์เจีย
ยกที่2นะครับเริ่มจะเดินเร็วเลยครับโทฟิกอับดุลลาเยฟครับแข้งซ้ายนำไป โอ้โหเบิ้ลแข้งขวาตามมาเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียดุลครับ ได้หนึ่งต้องคืนไป2
ไม่ใช่ขวาอย่างเดียวครับซ้ายหน้าก็มีครับทางด้านของเพชรกรนสิงห์ป่าตอง
วัยกำลังห้าวเลยนะครับ18 ปีครับ
แม่มาเที่ยวนี้นี่รูปร่างดูจะบึกบึนขึ้นนะครับ
โอ้ย
เอาละครับตัวใหญ่เล่นเวทเสริม training มาแล้วเสริมกระดูกมาเสริมเนื้อกล้ามเนื้อมาแล้วนะครับ ดูจะหนาขึ้นครับ เอาครับไว้รองรับต่อยอดไปต่างแดนได้เลยครับอย่างนี้ครับ
โทฟิกนี่ก็ไม่ประมาทนะครับสังเกตนะครับกาดซ้ายไม่ยอมตกนะครับ ก็เห็นเลยครับแข้งขวานี่ฉวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาแถวๆก้านคอครับ โอ้กระโดดต่อยครับแม่ลูกแปลกๆครับแบบนี้ กระโดดต่อยบ้างครับเอาคืนบ้าง
อ้าวครับ สวนมาสวนไปเลยครับ ยืนส่องกระจกใส่กันครับ ขวามาซ้ายไปซ้ายมาขวาคืน จะเสี่ยงหมัดเหมือนกันครับทางด้านของโทฟิกส์ มาแล้วบางแดงครับ จากจะนะสงขลา อดีตนักมวยดังครับสตาฟเทรนเนอร์ของสิงห์ป่าตอง ทำมวยนี่แข็งแรงมากโหดมากครับเวลาซ้อมนี่แม่ ออกไหม แม่พยายามจะตบซ้ายครับทางด้านของเพชรกรน
โอ้โห ก็ยังหาจังหวะเข้าอยู่นะครับเพชรกรนครับ ยังไม่ประมาทยังไม่เปิดเกมลุยอย่างเต็มที่ โอ้หลุดครับหลุดบ่อยต้องระวังนะครับ
ต้องตัดสินใจก่อนจะออกนะครับให้เด็ดขาดครับ ไปง้างไปเงื้อนี่ไม่ได้ครับคู่ต่อสู้จะเห็นครับโอ้ยต้องระวังครับโทฟิกกะบวกขวาเหมือนกันนะครับ นี่ครับแม่ติดท่อนแขนครับ
ตอนนี้เท่าที่เห็นนี่เพชรกรนต้องระวังกำปั้นขวาของโทฟิกอับดุลลาเยฟดีๆ
โอ้โห แม่ จากที่นั่งผู้บรรยายไปถึงขอบสนามนี่น่าจะมีสัก15 เมตรนะครับ เสียงดังฟังชัดครับขนาดใส่หูครอบผู้บรรยายนี่ยังได้ยินนะครับแข้งของเพชรกรน หวดเข้าไปนี่ตบตบตบครับแน่นๆเลยครับ วันนี้ปล่อยเวทมาเบลเลอร์เทอร์เลยครับ อย่างว่าครับเด็กกำลังโตครับ18แล้ว กำลังจะเข้ารั้วมหาวิทยาลัยแล้วครับแม่อย่างนี้มหาวิทยาลัยรองรับเลยครับคุณมารุตครับ เข้าไปรับใช้มหาวิทยาลัยต่อยมวยให้ต้นสังกัด เอาครับ ปลายยกที่2ซ้ายหน้าของโทฟริกส์
เหมือนว่าจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นนะครับโทฟิกอับดุลลาเยฟครับผ่านยก2ครับพักกันสักครู่ครับ ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับสำหรับมวยคู่ที่2กำหนด5ยกนะครับ นี่กับบางแดงครับเทรนเนอร์ใหญ่ของสิงห์ป่าตอง ส่วนนี้ทีมงานของโทฟิกอับดุลลาเยฟครับไทเกอร์มวยไทยไปดูภาพช้าครับ
ดีว่ายกท่อนแขนทันนะครับ เบิ้ลสองแข้งเลยครับทางด้านของเพชรกรนนี่ครับกระโดดต่อยครับ ซ้ายหน้ามันถึงก่อนครับโดนแล้วเอวแอนเลยนะครับ ขวาหวดครับโอ้โหน้ำกระเซ็นครับช็อตนี้
เห็นเป็นเม็ดน้ำเลยนะครับ ไปมันกันต่อครับยก3ครับศึก LWC Super Champ ครับลุมพินี World Championship ครับ กำหนด5ยกนะครับ โอ้ยลูกนี้ครับแหมอาจจะ
ไม่ผิดกติกานะครับเรียนย้ำไม่ผิดกติกานะครับฝ่ายรับต้องยกบังรับให้ได้นะครับ หลายหลายคนอาจจะสงสัยครับแต่ว่าแสดงสปิริตครับเพชรกรน แม่จะเตะพับในนะครับ ลูกเตะลูกถีบนี้ฝ่ายตั้งรับตามกฎกติกามวยไทยต้องฝ่ายรับต้องยกบังต้องเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเจตนาจะไปเตะจุดนั้นจุดเดียวนะครับไม่ได้นะครับต้องมีสปิริตอยู่แล้วครับนักกีฬา ดูแล้วก็ไม่ได้เจตนานะครับดีดเข้าไปพับในมันจะอาจจะเฉียวเฉียวนะครับ กระทบกระแทกกันบ้างธรรมดา
โอ้โห หมัดขวาสวยนะครับเพชรกรนครับแข้งขวาหมัดขวาเริ่มจะออกมากขึ้นเลยครับ
อ้าวครับน่าจะเป็นจุดชนวนให้เกิดศึก ที่ต้องเอาคืนแล้วครับซ้ายหน้าโทฟริก เพชรกรนก็เริ่มมาดูจะง้างครับล่างมาจากกรนครับป่าตองนู่นเลยครับ ยังไม่ได้ครับดอกมาสักครู่ ครึ่งทางแล้วนะครับยก3แล้ว ขยับออกไหมขึ้นโอ้ยเฉียวหน้าครับโดนหรือไม่โดนมองไม่ชัดครับ จิ้มหมัดครับโทฟริกแลกด้วยครับโดนขวาของเพชรกรนครับกระเด็นเลยนะครับหมัดนี้
ผมเผ้าเริ่มกระจุยกระจายแล้วครับเจอหมัดของเพชรกะรนกระโดดเตะเข้าไปครับ
โอ้โห เอาจากการคออีกแล้วครับจะรับรางวัลพิเศษน็อก9คู่รางวัลพิเศษ9คู่นะครับ แม่นอกจากโกโบเฮาแล้วยังมีแอนตาซินนะครับ สนับสนุนในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย ออกมาจี้เข้าไปตอนเขาสามเหลี่ยมวางขวาวางขวาวางขวา3 เม็ดครับเอาละครับ จัดไปเต็มๆครับแม่ชาวต่างชาติชอบครับ ได้ดูอาวุธกันเต็มๆครับแบบนี้
เครื่องเริ่มจะติดเลยนะครับ เพชรกรณ โอ้ยหลุด
ดึงแม่
โอ้โหหลุดแบบนี้บ่อยๆอันตรายครับ
หลุดไปพร้อมๆกับทรงผมของโทฟิกนะครับ
แต่ตอนนี้นี่กระจุยกระจายไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะต้องให้พี่เลี้ยงนี่รวบผมใหม่
โอ้โหดูครับพอจุกหลุดมานี่ก็บังใบหน้านะครับเอาครับ เดี๋ยวต้องรวบเสียหน่อยครับมันกระเซาะกระเซิงมองไม่เห็นแล้วครับ แต่ว่ายังดีดซ้ายหน้าเฉียวหน้าของเพชรกรณ สายแย่ไว้ครับทางด้านของโทฟิก35 วินาทีแม่ดึงหลบสวยครับ
เริ่มจะแหยงแข้งขวาของเพชรกรณเลยนะครับโทฟิกอับดุลลาเยฟ นี่ครับดึงจังหวะต่อยได้แล้วครับจับจังหวะได้แล้วครับเพชรกรณ โอ้โหหลุดครับต่างคนต่างหลุด แหมเด้งดึงเด้งดึงเข้าออกรวดเร็วครับนักมวยจากจอร์เจีย
18นะครับเพชรกรณโทฟิกนั้น28แล้ว ครับยกนี้เริ่มจะเข้มข้นดุดันมากขึ้นครับเห็นแข้งหนักๆพยายามจะฮุกสายสวนครับ1 2 3 4อ้าวแล้วครับแม่ มันสะใจดีครับเดี๋ยวกลับมาครับ
3 ยกผ่านไปครับ เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับเพชรกรณสิงห์ป่าตองครับอาวุธ เริ่มจะประเคนของหนักให้กับโทฟิกอับดุลลาเยฟแล้วครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ ลูกนี้เตะหลุดครับเฉียว หน้าไปนิดเดียวครับ นี่ครับเบิ้ลแข้งโชว์เลยครับ3 เม็ด
ดึงหลุดแล้วก็ลงโทษด้วยแข้งขวาครับ วางไปเต็มๆก้นกบเลยนะครับเอาครับยกที่4ครับ ผูกจุกเรียบร้อยเอาครับ ลุยกันต่อครับ กลายเป็นคู่ที่ออกอาวุธกันรุนแรงครับน้ำหนักเยอะๆเรียนย้ำว่าเป็นการชั่งล่วงหน้าด้วย1วันนะครับ เอาครับเริ่มเน้นแล้วครับเพชรกรณ
โอ้โห
เดินใกล้ๆแล้ว ขวามาเน้นๆแล้วครับพลังกำปั้นเอาครับแม่อย่าไปแลกหมัดนะครับอย่าไปล้อเล่นนะครับ โทฟิกนั้นหมัดอาชีพอยู่แล้วครับโดยเฉพาะซ้ายหน้า ลองของหรือยังไงครับเพชรกรณ แข้งมีไม่เตะเดี๋ยวจูบหมัดแน่ครับอย่างนี้ อย่าหาเรื่องครับอย่าหาเรื่องอ้าว
เด็กเลือดกำลังร้อนครับแหมอยากจะดวลเลยครับ
ภาพมันเจียดมันหลุดลุ่ยขึ้นมาครับ ครับจิ้ม 1-2
ขยับเข้าไปครับโอ้โหแข้งขวาครับ โดนเยอะๆเริ่มจะมีอาการเหมือนกันนะครับโทฟิกอับดุลลาเยฟ ต้องก้มหลบเลยครับ
แก กล้าย่อกล้าโยกหลบนะครับ มั่นใจในสายตาตัวเองครับทางด้านของโทฟิก
แม่เพชรกรณนี่ก็เริ่มจะมั่นใจในการออกอาวุธเลยครับ
นี่ครับเราจะสังเกตว่าพอวางกฎกติกานักมวยก็เข้าใจนะครับ สังเกตดูว่าที่นี่นี่ยก1ยก2ยก3ยก4ยก5ยกสุดท้ายนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับออกอาวุธกันตลอดนะครับ สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆหน้าจอครับรวมถึงบรรยากาศในลุมพินีด้วยนะครับดูครับ ตามสายตานี่ชาวต่างชาติเกือบสัก300ท่านได้นะครับ นั่งบริเวณรอบริงไซด์ทั้งล็อก2ล็อก3นะครับชั้นบนชั้นล่างนะครับ ดูครับ
โดนหนักครับทั้งซ้ายหน้าขวาหลังครับโทฟิกอับดุลลาเยฟเนื้อตัวนี้เป็นรอยแดงไปหมดแล้วครับ เข้าไปโอ้โหแข้งขวาลูกนี้ แทบจะกระเด็นแล้วครับ แม่เริ่มจะช้าลงไปแล้วครับโทฟิกอับดุลลาเยฟครับไม่แคล้วคล่องว่องไวครับ
ไปข้ามจุกไปเลยครับเมื่อสักครู่ ออกอีกไหมออกอีกไหมโยกโยกรอจังหวะครับ โดนไปแถบซ้ายนี่ช้ำไปหมดแล้วนะครับ
หมัดขวาเต็มๆอีกหมัดหนึ่งครับ ไม่รีบนะครับ อาศัยสร้างความบอบช้ำให้กับโทฟิกไปเรื่อยๆ
นวดไปเรื่อยๆครับนวดโดยนักแข้งนะครับ มันไม่หายเมื่อยแล้วครับมันจะชามันจะจุกครับ โดนเข้าไปแต่ละดอก แต่ว่าร่างกายนักมวยนี่แข็งแรงแข็งแกร่งครับ ฟื้นเร็วครับพูดง่ายๆครับ ครับออกอีกไหมอีกสักชุดไหมครับช่วง10วินาทีสุดท้าย ขยับจิ้มลำตัวไม่ถึงครับ
ผ่านยก4ครับพักกันสักครู่ครับ4ยกผ่านไปนะครับสำหรับคู่ที่2ครับ145 ปอนด์กำหนด5ยก เพชรกรณสิงห์ป่าตองกับโทฟิกอับดุลลาเยฟครับโอ้โหยิ่งมากยกยิ่งเตะมันเลยครับดูจากภาพช้าครับเพชรกรณซ้ายหน้าขวาหลังกดขวานะครับโอ้โหลูกนี้เอียงกระเทเร่ไปเลยครับโทฟิก เริ่มจะแม่นขึ้นเลยครับแข้งขวา แล้วทำให้การเคลื่อนไหวของโทฟิกอับดุลลาเยฟนี่ช้าลงไปด้วยนะครับ นี่ครับกดขวาเต็มๆครับลูกนี้
รุกได้รับก็ต้องเก่งครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยจิตใจมั่นคงครับ ฝีมือฝึกได้ครับวินัยต้องมาก่อนครับเอาครับลุ้นกันต่อครับ ถือว่าสนุกทีเดียวครับ145ออกอาวุธกันรุนแรงครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ยังคงคุณค่านะครับ เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอครับสวยงามมากครับหลายๆคนชื่นชมมาทางหน้าจอช่อง8เลยนะครับ
โอ้โห
เอาครับจิ้มขวาครับเพชรกรณ วางแข้งคืนครับโทฟิกมา โดนเกี่ยวดันล้มลงไปนะครับ
ยังคงมาแบบต่อเนื่องนะครับอาวุธของเพชรกรณสิงห์ป่าตองครับ เจ้าหนูวัย18จาก อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตโอ้โหเอียงครับ
โอ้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 มีเป๋ครับมีสะดุ้งครับแม่ นี่ครับ ทำท่าจะช็อตไปแวบหนึ่งครับโทฟิกแต่ว่าฟื้นเร็วนะครับ บ่งบอกถึงสภาพร่างกายครับ จากไทเกอร์มวยไทยครับ
ฟื้นมาก็รับไปต่อครับ นี่ครับเตะหลุดครับเพชรกรณเห็นหมดเลยครับดึงหลบนิดเดียว เริ่มจะทำอะไรไม่ได้ดังใจเลยครับโทฟิก อาจจะมีอึดอัดบ้างเลยครับออกอาวุธอะไรไปนี่เพชรกรณเห็นหมดครับ
ก็อย่างว่าครับแข้งหน้าแข้งหลังแม่โอ
อ้าวยังไงครับยังไงครับ
้ยเจ็บเลยครับ
โอ้โห
หัวไหล่ซ้ายครับ แม่ไม่ไหวครับ
จบเลยครับเรียบร้อย
โดนเยอะจริงๆนะครับ ต้องแพทย์สนามนะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นแพทย์สนามต้องดูแล้วครับ
โอ้โห
โอ้
มันน็อกได้ในยกสุดท้ายนะครับเพชรกรณสิงห์ป่าตองครับเตะอัดไปโครมเดียว
โห โดนจนล้าแล้วครับแม่อย่างว่าครับเตะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพชรกรณก็กราบขอโทษพี่แล้วนะครับ โอ้โห
ไปดูภาพช้าอีกครั้งครับ
ดูภาพช้าเลยครับ โอ้โหลูกนี้ย่อแล้วเข้าขมับนะครับแม่ภาพช้าเนี่ยเห็นชัดเจนครับ จังหวะที่ชะงักที่เปนิ้วเจ็บแขนเลยครับนี่ครับ โอ้โหเข้าท่อนแขนครับ เข้าท่อนแขนซ้ายนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านั้นก็โดนมาเยอะแล้วละครับโดนจนล้าแล้วครับไม่ไหวครับโอ้โห เตะจนแขนยกไม่ขึ้นเลยครับ กรรมการอมรชัยนับ1 2 3แล้วก็สะบัดมือเลยนะครับ สายโหดจริงๆครับเด็กคนนี้แข้งหนักอยู่แล้วนะครับทางด้านของเพชรกรณ เอาละครับพร้อมแล้วไปที่แมทธิวดินครับเชิญครับ
Ladies and gentlemen, in bout number 2 here, we have our winner by way of knockout in round number 5 from the red corner, Thailand, เพชรกรณสิงห์ป่าตอง นักชก สุดยอดฝีมือครับวันนี้